คนลาวเป็นท้อ รัฐบาลลาวขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบ หรือ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ คนลาวเป็นท้อ รัฐบาลลาวขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบ หรือ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะครับ ได้โพสต์ถึงการขึ้นค่าแรงของชาวสปป.ลาว ซึ่งเป็นเงินเดือนของข้าราชการลาวในปัจจุบัน โดยเพิ่มเงินเดือนข้าราชการคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบต่อเดือน จากค่าแรงขั้นต่ำ หนึ่งล้านเจ็ดแสน กีบ เป็น หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น กีบ หรือ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน เป็น สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน และได้ซาบซึ้งกับการที่รัฐบาลลาวขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการลาวจนน้ำตาไหล โดยค่าเงินกีบของสปป.ลาวที่อ่อนตัวลงและอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น กลายเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญที่ผลักดันให้ประชาชนในสปป.ลาว ออกมาแสวงหางานทำในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานในสปป.ลาวอย่างมาก สมาชิกสภาของสปป.ลาว จึงแสดงความกังวลต่อสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องในขณะนี้ โดยมีประชาชนเดินทางออกนอกสปป.ลาวเพิ่มมากขึ้น เพื่อหางานทำที่ได้ค่าแรงดีกว่าในประเทศ ข้อมูลจากกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของสปป.ลาว เมื่อปีที่ผ่านมาระบุว่า ปีนี้มีแรงงานที่มีทักษะเดินทางออกจากสปป.ลาวไปทำงานในต่างประเทศราว สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน ซึ่งส่วนใหญ่เดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยมากกว่า สามหมื่นสองร้อย คน ขณะที่สถิติแรงงานจากสปป.ลาวที่เดินทางทำงานในต่างประเทศ ปี สองพันยี่สิบสอง สูงถึง ห้าแสนเจ็ดร้อยสิบสอง คน โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีชาวลาวจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ข้าราชการเงินเดือนน้อย แต่ส่วนมากมีรถขับกันทุกคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คือบททดสอบของรัฐบาลว่าข้าราชการคนใดสามารถอดทนและไม่ลาออกด้วยจิตวิญญาณแห่งความรักชาติอันสูงส่ง แต่หากข้าราชการพลเรือนสามัญลาออก ถือว่าเป็นคนใจร้อนไม่รักชาติ สรุปว่าจะรักชาติหรือรักตัวเอง คุณเลือกเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เลิกทำงานกับรัฐบาล แล้วมาทำงานกับภาคเอกชนแทน ให้รัฐได้หยุดพัก และให้นักธุรกิจที่ทำงานได้ดีมาดูแลพวกคุณ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ก๋วยเตี๋ยวชามละ สามหมื่น กีบ กินวันละสองชาม กับเงินเดือน หนึ่งล้านแปดแสนกีบ มันจะพอไหม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เงินเดือนข้าราชการลาวน้อย แต่ทำไมเห็นแต่ขับรถหรูๆมาทำงาน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เพิ่ม หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบ แต่ลบ แปดหมื่นห้าพัน กีบ เหลือใช้แค่ หกหมื่นห้าพัน กีบ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเขาไม่ได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และพวกเขาก็ไม่ได้มาเพื่อแก้วิกฤตการเงิน พวกเขามาเพื่อจัดงานวันเกิดของพ่อของตัวเองเท่านั้น และชาวลาวก็แสดงความยินดีกับพวกเขา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเขาซื้อใจประชาชนเพื่อให้ได้อยู่ในอำนาจต่อ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกเราทั้งหมดลาออกจากงานเพื่อไปค้าขาย ปล่อยให้ขุนนางและลูกชายของขุนนางหลายคนทำงานกันเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ได้ข่าวว่าจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้มาลองดูว่าจะได้เพิ่มไหม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เงินเดือนขั้นต่ำ สี่ล้านห้าแสนกีบยังไม่พอใช้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ขนาดไม่ขึ้นเงินเดือนก็มีแต่คนรวย เหมือนไม่รู้จักประเทศลาว พวกเขาเอาเงินไปใช้หมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทำงานกับเอกชนไม่เป็นไร ถึงจะไม่มากแต่ก็มากกว่าเงินเดือนข้าราชการก็แล้วกัน ฉันไม่ได้ดูถูกเงินเดือนของรัฐ แต่นโยบายดีๆของรัฐเขามีเยอะ ทำงานดึกได้ ไม่ต้องจ่ายเงินโรงพยาบาล ป่วยได้โดยไม่เกิน สิบห้า วัน สำหรับเอกชน เงินเดือนเยอะ แต่ต้องทำงานได้ดี จำเป็นที่จะต้องอยู่รอด อย่าเหนื่อย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ข้าราชการลาวทุกๆคน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า บางหน่วยงานที่ขึ้นอยู่กับศูนย์การแพทย์ ภายใต้คำแนะนำของกระทรวงกิจการสาธารณะ ยังคงไม่สามารถจ่ายเงินเดือนขั้นต่ำให้กับลูกจ้างได้ ปรับล่าสุดคือวันที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริญญาโท หนึ่งล้านสามแสนกีบ หรือ สองพันสองร้อยสามสิบห้า บาท ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใช้ยังไงให้หมด กลัวโจรปล้นจึงไม่ควรมีเงินเยอะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ขอเงินเดือนรัฐขึ้น สามล้านห้าแสนกีบได้ไหม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แปลกที่ข้าราชการเงินเดือนล้านกีบ แต่มีรถขับกันทุกคน พวกเขาทำกันยังไง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันได้ยินเรื่องนี้มาเป็นสิบปี แต่ก็ยังไม่เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พนักงานของรัฐจำนวนมากกำลังจะตาย และขอให้รัฐบาลขึ้นเงินเดือนให้เหมาะสมกับค่าครองชีพ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า แต่ว่าพวกเขามีรถ สองถึงสาม คัน ถือว่าเป็นเศรษฐีในระดับหนึ่งเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า พวกเราจงอดทนเพื่อท่านประธานของพรรค ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แสดงออกถึงความรักชาติของพรรคปฏิวัติประชาชนลาว รัฐบาลชุดนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า ใครมีความรักชาติจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขาไม่ขึ้นเงินเดือนให้หรอก เงินเดือนผมก็เท่าเดิม ถ้าขึ้นก็ยินดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ปลูกมันฝรั่งเป็นอาชีพหลัก แต่ทำงานกับรัฐบาลเป็นอาชีพรอง และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า การเพิ่มเงินเดือนเป็นสิ่งที่ดี เพราะไม่มีใครทำได้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็บอกว่า ถึงแม้ข้าราชการลาวจะมีเงินเดือน หนึ่ง ล้านกีบ แต่พวกเขาต่างมีรถยนต์ขับไปทำงานทั้งสิ้น ส่วนประชาชนก็ทุกข์ยากกันต่อไป และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ